สวัสดีครับ
โอเคนะครับ เสียงชัดนะครับ
test เสียงก่อนนะครับเสียงชัด
เสียงชัดแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็รอผู้ชมนะครับ <laughs> ขอผู้ชมสักประมาณ 2-3 ท่านละกันนะครับ จะเริ่มไลฟ์นะครับ ขอไม่เยอะนะครับ ขอไม่เยอะนะครับ เพจนี้ขอไม่เยอะนะครับ เน้นไปเร็วๆนะครับ แล้วก็ใครที่ เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ก็ เพจ ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ก็ชื่อเพจก็หลักๆเลยนะครับ ดูก่อนใช้นะครับ ก็คือหมายถึงเหรียญ นะครับ เหรียญบางรุ่นบางปีพศ เราดูก่อนใช้สามารถขายได้จริงๆนะครับ อันนี้คือความหมายของเพจผมนะครับ ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ แล้วก็ ไลฟ์สด2เพจนะครับ ไลฟ์สด เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ไลฟ์สดไปยังเพจหลักด้วยนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ โอเคนะครับ ผู้ชม5ท่านแล้วมาแกะดูกันเลยนะครับ ทักทายก่อนนะครับ วันนี้ ของเหรียญในกล่องเนี่ยเป็นเหรียญที่มี FC นะครับ ส่งมาขายกับทางเพจผมนะครับ FC ท่านนี้อยู่จังหวัดน่าน นะครับ จังหวัดน่านนะครับ ทางภาคเหนือ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยร้านผมอ่ะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ การขายต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือดูคลิปดูรูปฟังคำอธิบายเข้าใจนะครับว่าเพจผมช่องผมรับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับ เมื่อเพื่อนๆพี่ๆเข้าใจแล้วว่าผมซื้อเหรียญอะไรนะครับ ไปเช็คเหรียญของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปส่งให้ผมดูนะครับ พอถ่ายรูปส่งให้ผมดูเสร็จ ผมก็จะประเมินราคานะครับว่าเหรียญของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยผมซื้อได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าพอใจที่จะส่งมาขายโอเค ราคาพอใจทั้งสองฝ่ายก็สามารถส่งมาขายได้เหมือนคลิปนี้นะครับ อันนี้คือตกลงซื้อขายกันในราคา หลักร้อยนะครับ 800-900 บาทนะครับ2เหรียญเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับ อันนี้กล่อง <laughs> กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเป็นพยานด้วยนะครับว่าเหรียญที่ส่งมาเนี่ย ตรงตามที่ตกลงคุยกันหรือเปล่านะครับ คุณพี่นะครับ ขอเรียกคุณพี่แล้วกันนะครับ <coughs> คุณพี่ท่านนี้ติดต่อผมมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตกลงคุยกันนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นเลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวอธิบายไปด้วยพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้ ผมหยิบออกมาจากกล่องชัดเจนนะครับอันนี้คือเลขที่บัญชีนะครับเดี๋ยวผมตรวจสอบเหรียญเรียบร้อยนะครับว่า ตรงตามที่คุยกันหรือเปล่านะครับถ้าตรงผมก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับพร้อมเพย์นะครับขอสงวนเลขที่บัญชีแล้วกันนะครับอันนี้เป็น เลขที่บัญชีสำหรับโอนเงินค่าเหรียญนะครับคราวนี้มาเช็คเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเคลียร์เหรียญตรงนี้ออกก่อนดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวมาปนกับเหรียญของผมนะครับ ยกออกไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เหรียญมาแล้วนะครับ คือการซื้อขายมันไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้เรื่องมากด้วยนะครับ <laughs> หลายๆท่านที่ไม่มีเหรียญแบบที่รับซื้อนะครับก็จะบอกว่า ทำไมเรื่องมากมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นนะครับคือเหรียญน่ะถ้าเกิดเป็นเหรียญหาง่ายนะครับใครๆเขาก็เจอนักสะสมเขาจะไม่นิยมนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับไม่ได้เรื่องมากนะครับแค่มีเหรียญตรงตามเงื่อนไขก็สามารถขายได้นะครับ นี่นะครับส่งมา2เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับอันนี้ ตกลงซื้อขายกันในราคา800บาทนะครับราคา ผมไม่ตายตัวนะครับราคาต้องอธิบายเรื่องราคาด้วยนะครับเพราะว่า บางคนไม่เข้าใจนะครับบอกว่าร้านรับซื้อกดราคานะครับไม่ใช่กดราคานะครับถ้าเกิดว่า เจ้าของเหรียญไม่พอใจที่จะขายนะครับก็ไม่ต้องขายก็ได้นะครับผมไม่ได้บังคับให้ขายนะครับอยู่ที่ตกลงคุยกันมากกว่านะครับเหรียญนี้เหรียญ10บาทนะครับ ด้านหัวปกตินะครับพลิกมาดูด้านก้อย นี่นะครับจุดสังเกตคือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดสังเกตนะครับทำไมผมถึงรับซื้อนะครับมีหลายๆท่านสอบถามกันมาว่าปี32ซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นปี32แบบปกติทั่วไปผมไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญนี้มีความพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับเพื่อนๆเห็นขอบนอกสีขาวๆตรงนี้ไหมครับ นี่นะครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในอย่างชัดเจนนะครับแบบนี้เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับว่าเหรียญนี้ทำไมถึงขายได้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญปกตินะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ เนี่ยขอบนอกไส้ในจะอยู่แบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่มันสวยงามนะครับ สวยงามแบบปกตินะครับ แบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยเหรียญเนี้ยนะครับ ดูง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยผมชี้ให้ดูชัดๆเลยนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับ รับซื้อเริ่มต้น100จนถึง 1,500 2,000 2,500 3,000 บาท ขึ้นอยู่กับลักษณะของการเคลื่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขอบนอกล้นเข้ามาเยอะๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งแพง อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ข้อมูลจริงชัดเจนนะครับ เหรียญในคลิปนี้ส่งมาขายนะครับ แกะกล่องให้ดูในไลฟ์สดเลยนะครับ นี่เป็นเหรียญแรกนะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญแรก เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านใน รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100นะครับ จนถึง 1,500 2,000 2,500 3,000นะครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าซื้อเริ่มต้นที่100แล้วเพื่อนๆจะคิดว่าซื้อ100ทุกเหรียญไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการเคลื่อนตรงนี้นะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับขายได้นะครับ คนที่เข้ามาดูไลฟ์สด ผมคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองไปสังเกตเหรียญที่ผ่านมือท่านนะครับ ว่าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ <coughs> อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ส่งมาด้วยเป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าๆเป็นเหรียญแบบเหรียญที่มีกันแทบทุกบ้านนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมหมุนแบบเนี้ยบางคนรู้แล้วนะครับว่าเหรียญนี้มันมีความพิเศษยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นักสะสมหรือว่าคนที่ศึกษาเรื่องเหรียญนะครับ จะรู้แล้วว่าเหรียญนี้ ขายได้เพราะอะไรนะครับ เหรียญนี้ในมือผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ อย่างที่บอกเริ่มต้นที่400แต่ว่ารับซื้อสูงสุดถึง 1,500 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าเป็นสภาพ UNC นะครับคราวนี้มาดูความพิเศษสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ เหรียญหายากนะครับ แล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับ เห็นไหมครับสองเหรียญนี้ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ด้านก้อยไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าเหรียญปกติเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ <coughs> เหรียญปกติหัวกับก้อยสลับกันนะครับใครมีรุ่นนี้เยอะๆนะครับลองหยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วก็หมุนหมุนอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุน นะครับ อันนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับราคาในกลุ่มซื้อขาย สภาพผ่านการใช้งานน่าจะไม่เกิน2 บาท2 บาท 50นะครับถ้าเป็นแบบปกติผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับแบบปกติก็คือหัวก้อยสลับกัน นะครับยังไม่ได้รับนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับแบบที่รับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทนะครับเป็นเหรียญที่มีด้านก้อย กับด้านหัวตรงกันนะครับ มีพบเจอจริงๆนะครับอยากให้ลองสังเกตดูนะครับคือเพจผมรับซื้อไม่แพงนะครับไม่ได้รับซื้อราคาเว่อร์หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกับเพจมิจฉาชีพนะครับ <laughs> ซื้อถูกก็โดนด่านะครับ <laughs> แต่ว่าซื้อในราคาที่เป็นความจริงนะครับ นะโอเคอันนี้ ทักทายเพจหลักด้วยนะครับพอดีอาจจะไม่เห็นข้อความหลายๆท่านที่ทักมานะครับ สวัสดีคุณดอกไม้ไม่มีแจกันนะครับ สวัสดีคุณพี่ธนกร นะครับ คุณแพนดี้แพนด้านะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังด้วยนะครับพอดี หน้าจอที่ไลฟ์เนี่ยเป็นเพจสำรองนะครับก็อาจจะไม่เห็นข้อความของเพจหลักนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับเดี๋ยวสรุปให้สั้นๆอีกนิดนึงนะครับ เหรียญ1 บาทเรือหงส์แบบปกติทั่วไปนะครับ หัวก้อยสลับกันแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแบบที่รับซื้อคือแบบนี้นะครับ หัวกับก้อยตรงกันแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่400นะครับ400ไม่ใช่400ทุกเหรียญนะครับถ้าเป็นสภาพดีๆก็ราคาขยับขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คืออธิบายคร่าวๆนะครับคือ จุดสำคัญเลยนะครับ เรายังไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับอยากให้เข้าใจก่อนว่าเหรียญแบบไหนที่นักสะสมต้องการนะครับคือจุดสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่รู้ว่าเหรียญแบบไหนขายได้นะครับเราไม่มีทางหาเจอนะครับ ราคาเป็นส่วนที่2นะครับอันดับแรกเลยคือเราต้องรู้ นะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้จริงๆนะครับเราจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้ยืนยันชัดเจนนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีนะครับเนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยตรงตามที่ตกลงคุยกันนะครับก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จไลฟ์สดปิดไลฟ์ผมก็โอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้ได้เลยนะครับคุณพี่ท่านนี้ติดต่อมาทางไลน์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น FC ทางช่อง YouTube หรือว่าเป็น FC ทางเพจ Facebook นะครับ แต่ว่าอยู่ช่องไหนติดต่อรับชมทางช่องทางไหนก็ส่งมาขายได้เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซื้อขาย เน้นดูรูปเหรียญนะครับหลายๆท่านอาจจะมีจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ส่งรูปเหรียญให้ผมดูก็ไม่สามารถขายได้นะครับซื้อขายเราต้องคิดถึงหลักความเป็นจริงนะครับเราต้องดูสินค้าเพื่อนๆจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่คนละที่กันนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูสินค้านะครับ อันนี้คือเข้าใจนะครับซื้อเหรียญขายเหรียญก็ต้องดูรูปเหรียญนะครับดูแล้วประเมินราคาถ้าเกิดว่าพอใจในราคาที่ ผมเสนอไปก็สามารถส่งมาขายได้เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้นะครับอยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหานะครับ2เหรียญส่งมาจากจังหวัดน่านนะครับผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้เวลาเดินทางประมาณ3วัน2คืนนะครับเหรียญมาถึงแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องยืนยันว่าอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเองก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าร้านรับซื้อ เขารับซื้อจริงนะครับมีเครดิตมีความแบบน่าเชื่อถือนะครับก็สามารถส่งมาขายได้จริงๆนะครับ นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือน่าจะพอเข้าใจนะครับลองรับชมรับฟังดูนะครับหลายๆท่านบอกว่าเพจผมเรื่องมากนะครับไม่รู้จะพูดทำไมให้มันยืดยาวนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ต้องอธิบายต่อนะครับว่าทำคลิปสั้นๆบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องทำคลิปยาวไลฟ์สดเพื่อที่จะได้อธิบายให้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับคนที่เข้าใจจริงๆอ่ะมีน้อยมากนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าผมเช็คข้อความเช็คไลน์เช็คข้อความเพจผมรู้นะครับรูปเหรียญที่ส่งมาให้ผมอ่ะ 100% นะครับขายได้แค่ประมาณ 10% เท่านั้นนะครับส่งมา100คนนะครับอาจจะขายได้ 5-10 คนนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจมีเยอะมากๆนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับผมถึงกล้าพูดแล้วก็มาแนะนำได้นะครับ นะโอเคนะครับเหรียญนี้2เหรียญรอโอนรอรับเงินได้เลยนะครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญใหม่ๆหรือว่า ข่าวสารอะไรนะครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์สดนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ เหรียญ10 บาทไส้เบี้ยวรับซื้อเริ่มต้นที่100ถึง 1,500 นะครับสูงสุดอาจจะถึง 3,000 4,000 ก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเบี้ยวเข้ามาเยอะๆแล้วก็เป็นสภาพสวยๆนะครับอันนี้เหรียญแรกนะครับเหรียญที่2ก็คือเหรียญ1 บาทเรือหงส์ที่มีด้านก้อยกับด้านหัว ตรงกันนะครับ แบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่400 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่400นะครับ อันนี้เริ่มต้นที่500เพราะว่าสภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าที่ผมพูดว่า400เผื่อว่าบางเหรียญสภาพมันหนักกว่านี้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารับซื้อเริ่มต้น400โดนด่านะครับ ไม่ใช่400ทุกเหรียญนะครับ ต้องดูสภาพเหรียญนะครับ อันนี้คืออยากให้เข้าใจ คนรับซื้อนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเหรียญนี้พระเศียรตรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพจไว้ด้วยนะครับ เพจหลักเพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็เพจสำรองเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ติดตามรับชมข้อมูลได้ทั้ง2เพจเลยนะครับ